ทุกคนจำไวรัลสาวกวาดถนนคนนี้ได้ไหมคะ ที่เคยมีชาวต่างชาติคนหนึ่งเข้ามาถ่ายรูปเธอจนกลายเป็นไวรัลไปทั่วประเทศ วันนี้เธอได้มา makeover แปลงโฉมกับน้องฉัตรช่างแต่งหน้าเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลย จะสวยจะปังแค่ไหนไปดูกันค่ะ
มีใครเคยเห็นคลิปนี้กันบ้างครับ เป็นคลิปที่ช่างภาพเนี่ยถ่ายน้องผู้หญิงที่กวาดถนนอยู่ บอกเลยนะครับว่าพอน้องฉัตรเห็นคลิปนี้รีบติดต่อน้องมา makeover ทันทีเลยเพราะน้องเขาสวยมากเลยนะครับ
บะหมี่ครูพนอไว้อยู่ในหัวเลย จริงๆ reference อะครูบะหมี่เพราะว่ามีความรู้สึกว่าน้องมีความแบบดู exotic ดูเซ็กซี่
แต่ความ challenge ในวันนี้ครับคือระหว่างที่น้องฉัตรแต่งหน้าอยู่แผ่นดินเกิดไหวขึ้นมาครับทีมงานนี่หนีลงตึกกันหมดเลยนะแต่ไหนๆน้องมาแล้วน้องฉัตรจะกลับมาแต่งให้แผ่นดินไหวนั่นแหละครับนี่เลยครับน้องมีนของเรานั่นเองนะครับน้องฉัตรก็จะเลือกใช้รองพื้นฉัตรในการลงงานผิวนะครับผิวน้องคือดีมากๆยิ่งลงรองพื้นไปบอกเลยว่าผิวคือสวยเลยครับคือจะบอกเลยว่าน้องเขาเป็นคนที่โครงหน้าสวยมากๆอยู่แล้วนะครับบวกกับสีผิวแทนเนี่ยโอ้โหคือเก๋มากๆน้องฉัตรก็จะแต่งให้น้องเป็นลุคสายฝอนะครับแต่ก็ไม่ดูดุจนเกินไปให้ทุกอย่างดูลงตัวเข้ากันนะครับนี่นะครับทาลิปทุกอย่างเทียบให้ดูนะครับระหว่าง before กับ after ครับและนี่คือแค่ในส่วนของ makeup เดี๋ยวไปดู transition เปลี่ยนลุคกันเลยครับ และนี่ก็จะเป็น3ลุคที่น้องฉัตรแต่งให้น้องในวันนี้นะครับคือน้องมีนทำให้เห็นเลยนะครับว่าสาวไทยสวยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยจริงๆครับใครชอบลุคไหนที่สุดเมนกันมาหน่อยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ